สวัสดีค่ะ มาเจอกันอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะ ช่องต้นไม้ประทับจิตนะคะ จิตจะพาเพื่อนๆนะคะ มาดูวิธีนะคะ ที่จะทำให้ต้นกวักพระพรหมนะคะ แตกหน่อนะคะอ่ะอันนี้มหัศจรรย์มากจริงๆ เหลือเชื่อมาก เพราะนะคะ จิตเองก็ปลูกต้นกวักพระพรหมต้นนี้มาน่าจะเกือบสองปีแล้วนะคะ ก็คือตอนนั้นชื่อเขาเพาะดีค่ะ ก็เลยอ่ะซื้อมาซื้อมาปลูกนะคะ เลี้ยงไว้ดูเล่นอ่ะแต่ปรากฏว่าผ่านไปเกือบจะสองปีนะคะ เขาไม่แตกหน่อเลยนะ แล้วจิตก็เลยเข้าไปหาดูวิธีที่จะทำให้เขาแตกหน่อแล้วก็ไปเจอนะคะ มีคลิปของท่านหนึ่งอ่ะอันนี้ต้องขออภัยนะคะจำไม่ได้ ถ้าจำได้ก็จะให้เครดิตอยู่นะคะ เขาบอกว่าเพียงแค่เราใส่หินนะคะ หินเนี่ยค่ะ หินวัสดุที่เป็นหินนะคะ ลงไปในก้นกระถาง อันนี้ขออนุญาตไม่ไม่รื้อเนาะ เพราะว่าจิตเองเพิ่งเพิ่งจะเปลี่ยนได้เกือบสองอาทิตย์นะ ตอนแรกใบเขายังเยอะอยู่นะเนี่ย ดูร่องรอยนะคะ เนี่ยเป็นใบที่จิตตัดทิ้งเนี่ยค่ะ รอยรอยยังไม่แห้งดีเลยนะ เพื่อนๆดู เนี่ยยังไม่ได้เก็บทิ้งเลย เพิ่งจะเปลี่ยนไปน่าจะยังไม่ถึงอาตีไปสักสองอาทิตย์แล้วกัน คือมันไม่แตกหน่อเลย จิตก็เลยเอ๊ะ ลองทำก็ไม่เสียหายเนาะ ในคลิปนั้นเขาบอกว่า ให้เราเอาหินนะคะ เอาหิน เอาหินเนี่ยแหละค่ะ หินธรรมชาติลงไปรองก้นกระถางสักสามสี่ก้อนจิตก็เอาลงไปนะคะ แล้วก็ให้วางบนกระถางแบบนี้ อ่าเนี่ยค่ะ ตามที่จิตวาง จิตก็อยากรู้ว่ามันจะจริงไหม ผ่านไปไม่ถึงสองอาทิตย์ เพื่อนๆมาดูค่ะ กวักพระพรหมที่ไม่เคยแตกหน่อเลยนะคะ เนี่ยค่ะ โผล่หน่อขึ้นมาจริงๆ อ่า แล้วจิตก็แอบแบบว่าดูนะคะเอ้ยแบบว่าเขาดูโตไวมากเนี่ยค่ะ มีอีกหน่อนึงโผล่ขึ้นมา ก็เลยแบบว่าอยากจะมาบอกต่อนะคะว่า วิธีนี้ดีมากจริงๆนะคะ เพียงแค่เราเอาหินนะคะ หินวัสดุปลูกนี่แหละค่ะ หินวัสดุเหลือใช้เนาะ หาเก็บตามที่บ้านเราเลยนะคะ ไปใส่ไว้ที่ก้นกระถางสักประมาณ สี่ห้า ก้อนนะคะ แล้วก็วางข้างบนนะคะ วางข้างบนแบบนี้เลย จะทำให้เขาแตกหน่อไวนะคะ ซึ่งหินน่าจะมีความเย็นนะคะ เขาน่าจะชอบความเย็นด้วย เลยทำให้แตกหน่อไวจริงๆ เพื่อนๆที่ปลูกต้นกวักพระพรหมแล้วไม่ยอมแตกหน่อ ลองใช้วิธีนี้ดูนะคะ แบบได้ผลดีจริงๆมาก จิตก็แบบหุยแปลกใจมาก ก็เลยนะคะ เอามาบอกต่อนะคะ ว่ามันได้ผลจริงๆ แค่เราวางหินไว้ที่ในกระถางนะคะ อันนี้เพราะอย่างจิตก็แค่ใช้กาบสับเองนะ แล้วก็ใส่ปุ๋ยออสโมโคสธรรมดา ปกติก็ทำแบบนี้ แต่เขาไม่ออกหน่อ แต่พอใส่หินเข้าไปไม่ถึงสองอาทิตย์ คือแบบว่าหน่อมาเลยจ้า เพื่อนๆนะ อย่า เขาเรียกว่าอย่าช้านะ ถ้าอยากแบบว่าให้กวักพระพรหมเราแตกหน่อนะ รีบเลยจ้ะ แค่หิน อ่า เนี่ยที่จิตใส่ไว้ วางไว้สามก้อน น่ะ หินจะมีความเย็นนะคะ แล้วก็จะทำให้เขา แตกหน่อไวอันนี้เป็นเป็นที่ว่าจิตดูเออแล้วก็มาลองมันได้ผลจริงค่ะ ลองเลยนะคะ อันนี้เอามาบอกต่อ อ่าแตกหน่อไวมากแบบว่าแค่ไม่ถึงสองอาทิตย์มาตั้งสองหน่อเนี่ยจากที่เลี้ยงสองปีเกือบจะสองปีไม่เคยมีหน่อเลยอ่ะวันนี้แบบว่า เรื่องดีๆเราต้องบอกต่อเนาะอ่ะวันนี้ไปแล้วนะคะ ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ